หลังจากที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นรอบที่สองนะฮะผมได้ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ในวันนี้ครับที่ที่เราสามารถเข้าใกล้การเป็นผู้ประกอบการได้มากขึ้นหรือความสำเร็จได้มากขึ้นอีกสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีบางทีคำตอบอาจจะเป็นการสร้างช่องตั้งแต่วันนี้เลยแล้วก็โพสต์เลยฮะทักทายสวัสดีอะไรก็ได้ครับหรือการอัดคลิปในตอนนี้เลยนะครับในช่วงเวลาที่คุณไม่พร้อมละโทรศัพท์นะฮะตั้งอัดแบบโง่ๆเลยนะฮะหรือการเขียนโพสต์แรกหรือถ้าสมมติคุณไม่ถนัดอย่างนั้นคุณจะสร้างสินค้าอะไรก็ได้ที่มันเล็กที่สุดที่คุณสามารถนำออกมาขายได้เลยก็ได้ครับอย่างน้อยๆนะครับหัวข้อที่ผมเล่าไปทั้งหมดคุณไม่สามารถทำได้จริงๆนะฮะผมอยากให้คุณเชื่อได้ไหมครับว่าคุณเองก็สามารถมีคุณค่าในโลกใบนี้ครับคุณเองมีความสามารถในการสร้างสิ่งอะไรก็ได้ให้กับโลกใบนี้ตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่อนาคตมันไม่แน่ครับทุกคนคุณอาจจะเป็นคนที่สามารถแปรเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันกลับกลายเป็น impact ให้กับคนในประเทศให้กับคนบนโลกนี้ก็ได้ชีวิตเรามันไม่แน่จริงๆฮะทุกคน